เมื่อครั้งอดีตมีคนโยนไข่เซียน2ใบจากสวนสวรรค์คุนหลุนลงไปยังสถานที่ซึ่งมีทิวทัศน์งดงามแห่งหนึ่ง แก่นจิตบนโลกมนุษย์มิได้อุดมสมบูรณ์เช่นแดนสวรรค์ เมื่อไข่เซียนลงไปยังโลกมนุษย์จึงไม่อาจฟักตัวเป็นสัตว์เทพโดยสมบูรณ์ได้ทำให้มันสูญเสียพลังวิเศษไปมากกว่าครึ่ง รูปลักษณ์ก็แตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง ไข่เซียนใบหนึ่งถูกใช้เพื่อชำระล้างผู้กระทำความผิด อีกใบหนึ่งกลับถูกซุกซ่อนไว้โดยผู้ที่มีเจตนาแฝง ด้วยเพราะมันเติบโตเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผิดแปลกออกไป จึงเรียกมันว่าเซียนหนอนกร่อนรัก ทุกๆ 2-3 วัน เซียนหนอนกร่อนรักจะวางไข่แมลงที่มีลักษณะคล้ายถุงเลือด หากถูกสิ่งมีชีวิตกลืนลงท้อง ตัวอ่อนจะกัดกินอวัยวะภายในทั้งหมด และด้วยความแตกต่างด้านพรสวรรค์ของมัน จึงทำให้ฟักตัวเป็นแมลงที่หลากหลายต่างกันไป หากไข่นี้ไม่ได้ถูกสิ่งมีชีวิตกลืนกิน ก็จะฟักตัวโดยธรรมชาติ และกลายเป็นหนอนกร่อนรักทั่วไป หนอนกร่อนรักทั่วไปจะพ่นใยเพื่อทำรังไหมสำหรับใช้ดักเหยื่อ ด้วยเพราะพิษประหลาดภายในร่างกายของมัน สิ่งมีชีวิตที่ถูกขังอยู่ในรังไหม มิเพียงไม่รู้สึกอึดอัดเท่านั้น กลับรู้สึกเหมือนโบยบินอยู่ในก้อนเมฆ ทว่าเมื่อนานวันเข้าร่างกายก็จะผิดแปลกไปจากธรรมชาติ มีนักพรตคิดที่จะใช้วิธีนี้ในการฝึกฝนร่างกายและพัฒนาพลังเวท ทว่าท้ายที่สุดก็เป็นหนทางที่ไม่ถูกต้องและทำให้จิตใจหลงผิดได้ง่ายเป็นที่สุด ตั้งแต่ไข่เซียนตกลงมายังโลกมนุษย์ สิ่งมีชีวิตมากมายต้องประสบกับพิษร้ายของมัน อันที่จริงแล้วสิ่งมีชีวิตนี้ไม่ชำนาญการต่อสู้เป็นอย่างยิ่ง นอกจากพ่นสิ่งสกปรกออกมาจากปากแล้ว ก็ไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์อะไรมากมาย รูปลักษณ์ก็น่าสะพรึงกลัวเป็นที่สุด เมื่อคิดดูแล้วการที่มันสามารถแพร่พันธุ์อยู่บนโลกได้จนถึงบัดนี้ คงเป็นเพราะมันสามารถนำประโยชน์บางอย่างที่ไม่มีใครล่วงรู้มาให้กับบางคนเป็นแน่ แท้จริงเป็นสัตว์เทพทิพย์วิมาน พักข้างทานน้ำพุชำระใส ลงโลการูปลักษณ์แปลกตาไป วิถีธรรมหลากไกลโดยสิ้นเชิง เซียนหนอนกร่อนรัก